พูดถึงยัยนั่นก็มาเลยแฮะ ดูนู่นดิ อืม หืม
ทำไมฉันคุ้นๆกับยัยนั่นจัง ราวกับว่าเคยรู้จักกันมาก่อน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาแสดงความยินดีกับวันเกิดของฉัน หืม
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครน่ะ ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
ฉันมารบกวนคุณหรือเปล่าคะ หืม คุณน่าจะชื่อฟิลสินะ เพื่อนฉันเล่าให้ฟังแล้วล่ะ คุณก็งดงามจริงๆแหละ ขอบคุณค่ะ คุณเองก็งดงามเช่นกันค่ะ ไว้เราไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะคะ
ทำไมยัยนี่ถึงต้องเข้าหาฉันนะ
<laughs> ชักเริ่มจะสนุกซะแล้วสิ ฮัลโหลค่ะ คุณเมษา เรื่องที่ฉันให้ไปสืบเรื่องของผู้หญิงคนนั้นในงานวันเกิดของฉัน ได้ถึงไหนแล้วคะ
ได้มาแล้วค่ะคุณฟิล ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าพลอย ทำอาชีพ YouTube น่าจะเป็นอาชีพเกี่ยวกับแอนิเมชันนะคะ
งั้นเหรอคะ งั้นขอบคุณมากนะคะ ชื่อพลอยสินะ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ เฮ้ย
ทำไมยัยนั่นหน้าคุ้นๆจัง เหมือนเราเคยเห็นมาก่อนเลย แต่ทำไมฉันถึงกลับจำมันไม่ได้เลยนะ
ต้องนอนแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกวันก็ต้องมาทำงานอีก เฮ้ย เหนื่อยชะมัดเลยแฮะ